สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้ก็พูดประเด็นถึงการเรื่องของเกียร์อีกแล้วครับ เรื่องของเกียร์นะครับ ต่อต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือได้ข้อมูลจากท่านสมาชิกนะครับ ในกลุ่มขับของ revo นะครับ กลุ่มขับของ revo ซึ่งก็เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของเกียร์ดัง เกียร์เข้ายากนะครับ มันมีหลายส่วนหลายปัจจัยนะครับ ก็เป็นปัญหาเฉพาะหกเกียร์ตั้งแต่รุ่นผลิตแล้วนะครับ รุ่นที่ผลิต แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่า revo ใช้ไม่ดีนะ ผมก็ใช้มาจนแบบ อันนี้เหมือนกัน ผมก็ใช้วิธีการแบบ ถ้ามันเข้ายากปุ๊บจะไม่สตาร์ทรถแล้วออกเลย อย่างที่ผมเคยเรียนไปให้ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับ เพราะว่าบางอย่างนะครับ ถ้าเกิดบางคนอ่ะสตาร์ทรถปุ๊บไม่ถึงสิบวินาทีก็ออกกันแล้วอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ไม่โอนะครับ มันจะมีรอให้ช่วงหนึ่งที่ว่าอ่าพัดลมปั่นไปสักพักหนึ่งมันจะดังวูเสร็จแล้วก็อ่าถึงจะมาทำการอ่าอะไรนะทำการเข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์แล้วก็เดินทาง มันจะทำให้ smooth ขึ้นนะครับ แต่ตามจริงผม warm รถไว้ก็ประมาณนาทีนะครับหนึ่งนาที ไม่ว่าจะเป็นอย่างอะไรก็ตามแต่นะครับ ยังมีคนเคยด่าผมว่าผมใส่เกียร์ต้องไปเรียนใส่เกียร์มา ผมถามว่ามันใช่เหรอ มันไม่ใช่ครับ ผมขับรถมาตั้งแต่สมัย Mighty X นะครับ Mighty X ก็เคยขับ Tiger เคยขับ Tiger อ่า Tiger ธรรมดานะ Tiger ตัวเป็น ดี โฟร์ ดี นะ ดี โฟร์ ดี ขับมาตั้งแต่ตัว สองพันยี่ สองพันสิบ สองพันสอง แล้วก็มาขับตัว สองพันสาม นะครับ สองพันสาม แล้วก็มาเป็น Revo นะครับ รี อ่า Vigo Vigo นี่นี่ Vigo นะครับด้านหน้าผมนะ Vigo แล้วก็มาเป็น Vigo Champ นะครับ Vigo Champ ก็คือลองตั้งแต่สมัยยังเป็นป้ายแดงจนกระทั่งว่ารถถึงถึง เจ็ดแปดหมื่นโลนะครับ แต่ว่าเป็นรถของคนอื่นนะ แต่ก็เคยลองขับมันก็ไม่ได้ทุเรศขนาดนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเกียร์ตัวนี้มันจะทุเรศนะครับ บอกบอกแค่คำเดียวนะ เกียร์ตัวนี้ไม่ได้ทุเรศนะครับ เกียร์ตัวนี้มันก็ใช้ได้ดีนะ ผมชอบอัตราทดก็คืออย่างที่ผมบอกครับ อัตราทดมันต้อง อ่า ถ้าได้เหมือน หนึ่งจุดเก้า Blue Power เกียร์ห้ากับเกียร์หกเนี่ย ผมว่ามันโอเค มันก็ทดลงไปหน่อยนึงนะครับ แค่ห่างกันแค่เบอร์เดียวก็รอบก็ตกลงไปนะครับ ไม่ไม่เหมือนกันละ และอีกอย่างที่สองที่ผมชอบนะครับโตโยต้าก็คือเฟืองท้ายใช้เป็นเบอร์สิบเฟืองท้ายฟันเฟืองสิบสี่สิบสามทับสี่สิบสองทับสี่สิบสามนะครับ ก็คือเดือยหมู สี่สิบสามฟันนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะจานเดยหมู อันนี้ผมก็เรียกเรียกไม่ถูกเนาะ อ่าใครที่พออันนี้ก็ มาบอกผมหน่อยนะครับ อ่าอันนี้คือคอมเมนต์แบบ อ่าเข้ามาให้มันได้ความรู้ทั่วกันนะครับ จานเดหมูแล้วก็เดหมูนะครับ มันจะเป็นเดหมูสิบสองแล้วก็จานเดหมู สี่สิบสามนะครับ หรือเขาเรียกว่าเฟืองขับเฟืองตามนั่นแหละนะครับเฟืองขับแล้วก็เฟืองตาม ที่หมุนหมุนกันอยู่เนี่ยนะ ชอบชอบโตโยต้าก็เลยก็เลยออกมันเพราะว่ารอบต่างๆการไหลต่างๆก็จะสู้พวกนี้ไม่ได้ เพราะว่าแต่ก่อนโตโยต้าเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ไมตี้ก็เฟืองท้ายสี่สามก็คือ จานมันสี่สิบสามเดือยหมูก็สิบ แล้วก็มาเป็นสี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่งก็เป็นพวกรุ่นไทเกอร์แล้วก็มาเป็น อ่า วีโก้ตัวแรกนะครับวีโก้ตัวแรกก็จะเป็นสี่หนึ่งหลังจากนั้นมาก็เริ่มทบมาเป็นสามเก้า สามเก้านี่ก็ใช้ของ อ่า สามจุดเก้านี่ผมผมไม่แน่ใจเฟืองนะฟันเฟืองนะครับ ก็ เป็น สามเก้า สาม สามจุดเก้านี่มันลงลงเครื่องเครื่องใหญ่แล้วก็เป็นถ้าเป็นตัวยกสูงก็จะเป็นเฟืองท้ายสามเก้านะครับแต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะลงมาเป็นสิบสอง สี่สิบสามทับสิบสองหรือสี่สิบสองทับสี่สิบสามแล้วแต่ ส่วนเรื่องเกียร์เนี่ยเกียร์ถ้าเป็นห้า speed นะครับเกียร์ห้ามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับเวลาเราทดมาปุ๊บเกียร์ห้ามันจะสูงเพราะว่ารอบแรงม้ามันต่ำนะฮะแรงม้ามันมันน้อยก็เลยต้องต้องทดให้มันสูงขึ้น แต่พอมาเป็นตัว Revo ปุ๊บเป็นหก speed นะครับตัวหก speed ผมก็รอเลยนะตอนแรกเนี่ยที่ผมเคยเรียนไว้ นะครับถ้ามันมี หกเกียร์ตัวเตี้ยผมบอกตัวเตี้ยแต่ตอนนี้คิดถูกแล้วครับบอกตัวสูงก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเวลาน้ำท่วมเรา เราก็ เออต้องต้องเข้าใจเนาะถ้าน้ำท่วม นะครับ เดี๋ยวนี้ตัวศูนย์เป็นตัวสำคัญและสำหรับรถใครที่น้ำท่วมเนาะถ้ายกได้อีกนิดนึงก็ดีแต่ว่าถ้ายกมากๆเข้าก็อย่างว่านะครับอ่ะทีนี้มันจะกลายเป็นเรื่องอื่นไปนะครับเรื่องเกียร์ นะครับ อ่า Revo หก speed เนี่ย นะครับถ้าน้ำมันเกียร์มันร้อนเนี่ยมันจะเข้าได้ดีมันก็ไปฝืนมันไง ฝืนมันนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนหลายๆคลิปแล้วแหละว่าถ้าเราไปฝืนมันการการเข้าเกียร์ในโอกาสที่ซีลทองเหลืองมันจะแตกแล้วก็พวกก้ามปูนะครับที่ที่ได้ดูในคลิปนะก้ามปูแตกนี่มีสูงมากเพราะว่าเขาบอกว่าก้ามปูเป็นอลูมิเนียม ถ้าจำไม่ผิดนะอลูมิเนียม แล้วก็เขาก็ได้ทำเหล็กหล่อขึ้นมาอันนี้คือเล่าจากคลิปเดิมนะครับเล่าอ่าหล่อเหล็กหล่อขึ้นมา มันจะมีความคงทนนะครับทำให้อ่า ก้ามปูไม่แตกนะครับอันนี้ก้ามปูเขาบอกมีก้ามปูอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ มีก้ามปูอยู่ นะครับ มันก็ ก้ามปูนี้ผมว่าน่าจะล็อกอะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นตัวเกียร์ซะเลยซะทีเดียวนะครับ ถ้าเห็นก็คงจะดีนะครับ จนกระทั่งว่ามีคนเคยด่าผมไว้ว่า อ่า ต้องไปเรียนเข้าเกียร์ใหม่ผมบอกโหขนาดนั้นเลยเหรอ ต่อให้คุณเข้าผิดเข้าถูกได้ก็เท่าเดิมนั่นแหละครับ คุณลองไปซื้อมาแล้วลองมาใช้งานดูนะครับ บางครั้งเนี่ย แล้วแต่อารมณ์มันด้วยนะ คันเนี้ย อย่างที่ผมบอกครับ การเข้าเกียร์หกเกียร์รีโว คือเขาบอกว่าเกียร์สามอ่ะมัน ค่อนข้างที่จะ อ่อนแอกว่าเพื่อนก็คือ มันประกอบมาแล้วมันก็เสียง่าย ก็บอกว่าใช้วิธีการขึ้นรอบสูงเลย รอบสูงๆไปเลย แล้วก็ลองใส่เกียร์ มันก็ smooth นะครับ มัน smooth ดี เออ ผมลองหลายตามสมาชิกตามคอมเมนต์นะครับ ลองมาหลายตัวแล้ว ก็โอเคนะ ทำมาก็ อืม ตามที่ท่านสมาชิกท่านได้บอกเนาะ เหมือนเกียร์ลูกนี้มันเซตมาว่า เออ เกียร์สามต้องขึ้นรอบสูง สองไปสามต้องขึ้นรอบสูง เกียร์หนึ่งเอาแค่สองพันห้ากำลังสวย เกียร์สี่ก็รอบสองพันก็ตัดตัดได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อย่างที่ผมเคย ขับให้ดูที่ท่านดูนี่แหละ ส่วนเกียร์ห้าใส่ยังไงก็ได้ รอบไหนก็ได้ เกียร์ห้า เพราะ คิดว่า อ่า หลักๆแล้วเนี่ย รถก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง สองเสร็จไปสาม สาม สามไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครลาก แล้วก็มาเป็นสี่ สี่ แล้วก็เข้าห้า ห้า หกเนี่ย มันจะใช้ค่อนข้างบ่อย ก็เลยต้องให้ shift feeling เกียร์ตรงนั้นมัน ต้องทนและคงทนได้มากกว่า เพราะว่ารถกระบะส่วนใหญ่ก็จะเน้นการเดินทางระยะยาว ก็คงไม่มีใครมาลากเกียร์สาม เขาคงคิดอย่างนั้น อันนี้คือคือคือส่วนตัวผมนะ เออกล้องมันอาจจะอันนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้มันใช้งานเยอะ นะครับ อาจจะแหลกๆนิดนึง นะ ก็ต้อง reset ใหม่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปอัพเฟิร์มแวร์มันอีกทีนึงนะ อ่ะ ทีนี้มา พูดกันเนาะ พออย่างที่ผมได้เกริ่นไปเนาะบอกว่าส่วนใหญ่หลักๆ แล้วเขาจะให้ใช้เกียร์ เกียร์ห้า กับเกียร์หกมากกว่าเกียร์อื่นๆนะครับ เลยทำให้ต้องทำให้พวกซีลทองเหลืองแถวๆปลายเกียร์ห้าเกียร์หกอ่ะมันน่าจะทน อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะ ส่วนเกียร์สามเนี่ย คือเป็นไปได้นะ อยากให้มันทนตั้งแต่เกียร์หนึ่งยันเกียร์เกียร์ห้าเกียร์เกียร์หกเลย เกียร์ถอยด้วยนะครับ เกียร์ถอยรถผมไม่ค่อยมีปัญหานะ เกียร์หนึ่งก็นานๆเข้ายากทีนึง แต่ว่าเหยียบคลัตช์สุดนะ นี่สุดเลยนะครับ สุดสุดเปี้ยเลยเนี่ยเนี่ยสุดเปี้ยเนี่ย เนี่ยดังป๊อกเลยครับ เนี่ยบางครั้งเข้าเข้าเกียร์ไม่ได้หรือเป็นเพราะว่าตัวนี้ก็ก็เลยเคยลองถอดเหมือนกันนะลองถอดดู โยนแม่งทิ้งเลย เนี่ย มีผลนะ เพราะอย่างนี้เข้าได้ เนี่ย บางครั้งเข้าไม่ตรงล็อกครับต้อง คลาย แล้วก็ ถอนนะครับ ใส่ไอ้ตัวครอบก็ไม่เกี่ยวนะครับมันอยู่ที่อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นที่น้ำมันเกียร์นะ เดี๋ยวต้องมีโอกาสมีงบนะครับเดี๋ยวไปเช็ค เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าเป็นเพราะอะไร ถ้ามีมีโอกาสไปเช็คถามว่าเกียร์มันเป็นทุกยี่ห้อแหละครับมันไม่ใช่เฉพาะ revo ผมเคยพูดไว้คลิปก่อนหน้านู้นแล้วว่ามันไม่ใช่เฉพาะ revo นะยี่ห้อไหนก็เป็นครับถ้าคุณถ่ายน้ำมันเกียร์ไม่ตามรอบมันอะ คลิปที่แล้วผมอาจจะพูดผิดเพราะว่าผมลอง อ่าผมได้ฟังดูแล้วนะครับมีพูดผิดอยู่แต่ก็ไม่ได้แก้เพราะว่าเป็นสคริปต์สด นะครับสคริปต์สดไม่เคยมีสคริปต์เป็นของตัวเองเลย <laughs> เพราะว่าถ้าการเขียนสคริปต์ก็เพราะมันต้องร่างมันต้องอะไรเยอะนะครับ ก็เลยอาศัยแบบฟังแล้วก็พูดออกมาเลยนะครับ รุ่นไหนที่ผมไม่มีเวลารีวิวก็ขอนะครับ ขอนะครับ ให้มีข้อ ข้อมูลแล้วก็ได้รีวิวกัน ถ้ามีโอกาสก็จะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเนาะตามที่สัญญากัน สัญญากันไว้หลายรอบแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสัญญาหลายครั้งแล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้ทำไม่มีเวลาครับช่วงนี้งานเยอะนะครับแล้วก็ อย่างว่าครับขับรถต้องอาศัยต้องตื่นประมาณสักตีสองตีสามไปลองทดลองขับดู วิ่งยาวๆแต่ก็อย่างว่าครับกลางคืนเราขับรถเร็วก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวเขาหาว่าประมาท แต่ก็อยากจะวัดให้ดูว่า เอ่อ กรณีที่ถ้ามันวิ่งความเร็วถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จี พี เอส มันเท่าไหร่อันนี้คือคือแค่อยากลองเฉยๆ นะครับ ต้องหาเส้นครับ ถนนเส้นหนึ่งลองเลย ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆเหมือนเอาได้ข้อสรุปมาแล้วก็มาพูดให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับเรื่องไหนที่เป็นเรื่องของ maintenance ผมก็จะนำมาพูดนำมาเสนอให้กับทุกท่านนะครับได้ รับชมนะครับ เพราะว่าผมเองก็เน้นเป็นสาย maintenance นะครับรีวิวรถต่างๆก็คงจะ คงจะไม่มีเวลาเหมือนสำนักอื่นๆเขานะครับบางอย่างก็ต้องอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี เกือบเกือบยี่สิบหรือยี่สิบ ปีนี่แหละผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องอาศัยตรงนั้นเขาเพราะว่าเขาก็จะมีการวิจารณ์รถได้ดีกว่าเรานะครับรถคันไหนดีก็บอกว่าดีรถคันไหนบอกไม่ดีก็คือไม่ดี นะครับเดี๋ยวมีโอกาสครับ อยากทดลองฟอร์ดเหมือนกันนะ <laughs> อยากทดลองฟอร์ด แต่ว่าข้อดีของฟอร์ดมีเยอะครับ แต่ข้อเสียของมันก็เยอะเหมือนกัน <laughs> นะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมนะ แล้วก็อ่านจากรีวิวหลายๆอย่างนะครับ ก็คอยติดตามชมแล้วกันเนาะ ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะลองไปดู แต่ถ้าให้ผมซื้อผมก็ไม่ซื้อครับ ก็ยังใช้เจ้าตลาดเหมือนเดิม นิสสันก็ ก็ ก็อาจจะไม่ซื้อนะครับ นิสสันอาจจะไม่ซื้อ เพราะว่าข้างใน อ่า ไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมเท่าไหร่นะครับ ก็ยอมใช้ภายในที่สามารถเป็นอเนกประสงค์ นี่เป็นอเนกประสงค์เหมือนโตโยต้าอย่างเงี้ย ชอบนะครับ ถามว่าเกียร์มันไม่ได้ทุเรศนะครับ โตโยต้าไม่ได้ทุเรศนะ ใครบอกเกียร์ทุเรศไม่ใช่นะ มันเป็นจังหวะของมันนะครับ อันนี้พูดตรงๆนะ แล้วแต่อารมณ์เขาอะ บางครั้งน้ำมันเกียร์ไม่ร้อนก็เข้าไม่ได้ บางครั้งใช้ของศูนย์ก็ยังเข้าไม่ได้เลย พูดตรงๆนะ ใช้ของศูนย์ก็ยังเข้าไม่ได้เลย เกียร์ก็ยังกเก๊กกเก๊กกเก๊กเหมือนเดิม ก็เลยงงว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไรวะ พอหลังจากที่ได้เจอคลิปนั่นแหละครับ ถึงได้มาเข้าใจปัญหาว่า อ๋อ เป็นเพราะซีลทองเหลือง ซีลทองเหลืองอะ เราต้องหาเวลาไปเปลี่ยนละ เพราะว่าเข้าศูนย์ที่ไร เจอคำแรกครับ ปกติ ปกติอะไรล่ะ ใส่เกียร์ก็กัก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 อยู่เนี่ยนะ อยากฝากนะครับ ศูนย์บริการทุกท่าน แล้วก็ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เป็นไปได้ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเถอะครับ ผลิตมาแล้วก็ลองแก้ไขปัญหาดู จะทำให้ลูกค้านั้นประทับใจแล้วก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ รับรองครับ ลูกค้ากลับมาเยอะแน่นอนครับ คนใช้โตโยต้าเยอะครับบอกเลย หลายคนชอบด่าว่าโตโยต้าช่วงล่างมันห่วยแตกมันนู่นนั่นนี่ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ว่าเป็นอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า แต่สำหรับผมผมว่ามันไม่โยนนะ คันนี้นะ เฉพาะคันนี้นะ ไม่โยนครับ ขับได้สบายขับดีด้วยนะครับ สำหรับผมนะ แต่คนอื่นผมไม่รู้ เพราะคือคือผมมันชินกับคำว่าโตโยต้ามาแล้วไง เจอช่วงล่างที่โหวงกว่านี้ก็เจอมาแล้วครับ บอกเลย อ่า ที่โหวงที่สุดนะ ผมพูดตรงๆนะ เชฟโรเลตตัวเริ่มต้น All New นะ All New Chevrolet ตัวปี สองพันสิบ กว่า อันนี้คือที่ อันนี้ที่ผมขับนะ คืออันนั้นโหวงมาก โหวงจริงๆแบบ โอ้โห แต่ตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้ขับมาละไอ้คันนั้น ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไง เพราะว่ามันต้องไปอัปเดตใหม่ อัปเดตก็คืออัปเดตพวก อ่า โช้ค สปริงโช้ค แล้วก็แหนบอะไรพวกนี้ก็ต้องไปอัปเดตนะครับ ถ้าไม่อัปเดตก็คือเสร็จเลยครับ จบเลยนะครับ อันนี้คืออันนี้ที่ผมขับนะ และเป็นคันนั้นด้วย คันอื่นไม่ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ถ้าข้อมูลไหนที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัย แต่ผมใช้อาศัยประสบการณ์นี่ฮะ ประสบการณ์ก็เลย อ่าบอกได้ว่าคันไหนเป็นอะไรยังไงสำหรับช่วงล่าง เฉพาะรุ่นนั้นนะ เฉพาะตัวตัวที่ผมขับนะ ตัวตัวอื่นก็อาจจะเขาอาจช่วงล่างอาจจะดี เพราะว่ารถคันนั้นมันเป็นสายบรรทุกไง แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าสายบรรทุกนี่อันนั้นคือตอนที่ยังไม่เสริมแหนบด้วยนะ ตอนที่ยังไม่เสริมแหนบแหนบห้าแผ่นด้วย ยังไม่เสริมนะครับ ถ้าเสริมแล้วจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ